อย่าโกรธใคร เพราะไม่ทำให้อะไรดีขึ้น บางครั้งชีวิตเราก็เจ็บปวด เพราะคำพูดของคนอื่น บางครั้งก็เพราะการกระทำที่ไม่ยุติธรรม แต่สิ่งที่ทำให้เราทุกข์จริงๆ ไม่ใช่เหตุการณ์นั้น มันคืออารมณ์ที่เราเก็บไว้ในใจต่างหาก เมื่อเรายิ่งโกรธ ยิ่งเกลียด เราก็ยิ่งให้พลังกับสิ่งที่ทำร้ายเรา ทั้งที่แท้จริงแล้ว เขาอาจจะลืมเราไปแล้วด้วยซ้ำ แต่เรากลับยังไม่ยอมวาง อารมณ์เหมือนคลื่นในทะเล ความโกรธก็เหมือนคลื่นลูกใหญ่ ตอนแรกมันดูน่ากลัว พัดซัดใจเราจนโอนเอ็น แต่ถ้าเรานั่งมองมันเฉยๆ ไม่เข้าไปว่ายตาม อีกไม่นาน คลื่นนั้นก็จะสงบลงเอง อารมณ์ทุกอย่างมีอายุของมัน ไม่ว่าจะโกรธ เศร้า หรือเสียใจ ถ้าเราไม่เติมเชื้อด้วยความคิดซ้ำๆ มันจะค่อยๆจางหายไปเหมือนหมอกยามเช้า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า โกรธเหมือนถือถ่านไฟร้อนไว้ในมือ แล้วหวังจะขว้างใส่คนอื่น แต่คนที่ไหม้ก่อนคือเราเอง คำสอนนี้เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง เพราะความโกรธนั้นไม่เคยทำร้ายใครได้จริง มันทำร้ายเรา ทำร้ายใจเรา ทำลายความสุขของเรา เมื่อเรายอมปล่อยมือจากถ่านไฟแห่งความโกรธ เราก็จะเริ่มเห็นว่าใจมันเบาแค่ไหน ต้องไม่คอยระวัง ไม่ต้องคอยตอบโต้ เพียงแค่ยอมให้อภัย เพื่อให้ตัวเองได้พัก ให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาสมควรรับรู้ แต่เพราะเราสมควรได้พักใจ บางคนทำร้ายเรา เพราะเขาเองก็ไม่รู้จักจัดการกับความทุกข์ของตัวเองยังไง เขาอาจเคยโดนคนอื่นทำร้ายมาก่อน เขาเลยส่งต่อสิ่งนั้นโดยไม่รู้ตัว ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ได้ เราจะเริ่มรู้จักคำว่า เมตตา ไม่ใช่เมตตาเพื่อยกเขาขึ้นสูง แต่เมตตาเพื่อไม่ให้ใจเราตกต่ำ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องขันติ ความอดทน เพราะท่านรู้ว่าความอดทนไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการรักษาใจให้อยู่เหนือความโกรธ ไม่ปล่อยให้ใจไหลไปตามความร้อนของอารมณ์ ผู้ใดอดกลั้นได้เมื่อโกรธ ผู้นั้นชื่อว่าผู้มีชัยชนะยิ่งใหญ่กว่าผู้ชนะสงครามพันครั้ง พระพุทธเจ้า ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือชนะใจตัวเอง เพราะใจเรานี่แหละคือสนามรบที่แท้จริง อย่าให้ใจเราเป็นเรือนจำของความโกรธ เมื่อเรายังโกรธอยู่ เราก็ยังติดอยู่ในอดีต แต่เมื่อเรายอมปล่อย มันจะพาเราเดินออกจากความทุกข์ทีละก้าว ลองเงียบลงสักนิด ไม่ตอบโต้ ไม่คิดซ้ำ แค่ยอมให้เวลาเยียวยา แล้วจะรู้ว่าความสงบมันอยู่ตรงนั้นเสมอ แค่เราหยุดตามหาในที่ที่มันไม่มี สุดท้ายแล้ว ไม่มีใครทำร้ายเราได้ เท่าใจเราที่ไม่ยอมวาง อย่าให้ใจเรากลายเป็นสนามรบของอารมณ์ ให้มันเป็นส่วนแห่งความสงบแทนดีกว่า เมื่อเราปล่อยได้ เราจะรู้ว่าการให้อภัยไม่ใช่เรื่องยาก มันคือของขวัญที่เราให้ตัวเอง เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การชนะใคร แต่อยู่ที่การชนะใจตัวเอง อย่าโกรธใคร เพราะไม่มีใครทำร้ายเราได้ เท่ากับใจเราเอง